หมกปลาซิว
หมกปลาซิว
หมกปลาซิว บะ เนาะหมกปลา บริขางใส่กระแตะเลยเนาะ
แล้วหมกธรรมชาติเลย
นี่ก็ จะได้ดังไฟต้มข้าวปุ้น
ต้มข้าวปุ้น มาลวกเงินครัวสาวจ่อย <laughs> มาลวกเงินครัวสาวจ่อยแล้วได้วันนี้
ยัง ยังบ่ทันได้เห็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพยังมือเฮือน
เอาน้ำนี่เลยบ่แม่
เออ
สิลวกจักหน่อยหนึ่ง
ทางนี้กินข้าวท่าแล้วทางนี้เมื่อยท่าเนาะไม่เท่าเนาะ
อื มอยากเขาจุดเช่น
เออ
มาตินา
มาแต่หน้า แล้วแล้วเนาะข้าวสิเจ้าเนาะ
เร็วแล้วเขา
แล้วยังไปแล้วไปให้ยังบัดนี้
เออไปเบิ้งไปหากินนี่แหละ
เนาะ
โอ้
นี่เขาก็จะลวกข้าวปุ้นปิ้งปลาคั่วบ่เอยโอนปลา
เจ็บตีนว่ะ โอ้ยเป็นกระดูก
เออปิ้งจักหน่อยหนึ่งนะ
ความน้ำ
โอ้
จะถามว่าไม่กี่อันฮะ
สิอันแล้วยังอยู่เฮือนอยู่พุ่นนะ
เที่ยงอยู่ใจ
ฮัน
เอาปู
ยามอยู่เฮือนพุ่นแหละ
ได้ไม่มีก็ทำให้ดึงแตกอ่ะ
ตีตรงนี้ก็สุกไว้
มันจึงหอม
อืม
ทิ่มลงนี่เลยบ่นี่
เออทิมลงตลาด
ใช่
มันบุกเนี่ยกิน
เฮ้ย มันยังบนหนึ่งเข้าอยู่ตัว
โอ้แม่หมุนเขา
ไหว
แม่หนึ่งเลยเด้
โอ้เป็นไฟหนึ่งอยู่นี่ตัวละ
เออก็ยอยโม
ตัวนี้เลยแกงไฟนี่
แกงเวียนให้เจ้า
โอ้บอกวันนี้บอกเอาเบิ้ลสิกินมา
เมียอิ่มเลยกินได้บ่บัดนี้
โอ้ยกินได้แล้วกินเมียอิ่มละ กินเมียบ่อิ่มกินบ่เป็นได้เฮาเฮา <coughs> มันไปใส่ปลาแดกเป็นของเขา เฮ้ย ไม่ได้ใส่ปลานี่
คั่วปลาพี่น้อง
อืม
คั่วปลาปิ้ง
อืม
ไม่จอด
อืม
ก็ไม่ยกไม่เยเอาเออ
สบายดี
ไปดี
เออ
อืม
ถุงไปเลยค่ะในถุงค่ะสะจ่อย
เด
พอสนะ
พ่อแหละ
ล้างไอ้ตุ๊ดเลยกัน
ยังอันนั้นในเด้ข้าวปุ้นในเด้ ได้กินลาสองตัวนี้กัน
มาดอกเด็ดตุกเนาะ
อัน
นำกระเบรกเขา
โลนึงเท่าไหร่อันปูนปลานี่
เศร้าห้ามื้อนี้
อืม
ยามลมแหละเศร้าห้าสามสิบแล้ว
อืม
หัวจิงไข่มีบ่
มีอะไรอยู่เฮือน
นี่ได้บุหุงเลย
เขา
แม่ฮู้สิใครตู้อยู่นี่เหรอวะ
เออเอยโอนซื้อผักเทียมมาบ่เออเอาผักเทียมเอาก็ได้
เมื่อมา เทียมปั่นมี
อยู่นั่นเด้
เดี๋ยวซื้อมา
นะ
ย่าไปเอาเอาเออเบิ่งเพิ่น
แซ่บ
เป็นก็มันละมันเป็นลายแต่เขามันอันใดบ่โต
มันนั่นบ่ได้ตูนนึงยาถึงเฮาบ่เฮ็ดเลย
เออยันมาบ่เป็น
จนเฮาตายแล้ว
ขัวขัวใส่ซีนใส่หยังแล้วผู้มักได้จังแซ่บได้ผู้บ่มัก
ก็เอาเลยปิดเอาน่ะ
ผู้บ่มักกะคิ้ว
เออบ่มักเลยคือแม่นะแม่บ่เคยกิน
อืม ผู้บ่มักแล้วใส่แล้วอุ้ยคิ้วยังอืม
เอา
แล้วเฮ้ยมาตันละจนอะไรเอ้ยตะกูเนาะ
เอาผู้ดีพูดแล้วสุกเลย
จะว่าสิละบ่ย
จะเจอ
เบิ่งมองไว้ละ
ไปบุญบอกละอยากกินนะเฮ้ยเอามาปั่น
อ่ารอบ
บ่วิดสาวจ่อยเนาะ
เออ
ใส่อันใส่งานสาวจ่อยอีกบุกเฮือนครัวสาวจ่อยอีกมื้อนี้
อืม
รถซาวนะคนคุณ
เฮือนครัวเฮือนครัวเจ้าคือบ่นี่
คุณคุณที่ใส่มาแต่ง
หืม
คือเดียวหั่นแหละ
อืม
คือเดียว
ยานบ่คือเจ้าบัง
<laughs>
เออมันก็มีตัวขับตัวบ่ขับ ตาอะไร ขับหมดก็มันก็บ่เป็นพวกพวกเขานี้ว่า
ธรรมชาติ
อืมมันไม่ล่ะ
ธรรมชาติ
คนเขาไปสอนก็แบบนี้ล่ะหอพัก
มีลมให้หน่อย
สุกเป็นที่เรียบร้อย
นี่
<laughs>
โอ้ยนำเนี่ยกระตุกคุณ
ผู้หนึ่งละเอาลงผู้หนึ่งละเป็นผู้เฒ่าขึ้น <laughs>
หน่วยเดียว
เละบ่
ก็ดีนะ
พอดีเนาะ
จักรยาน
กินกับเอาเนาะตำบักหุ่งแล้วนี่ละกับเอา
แม่น
เอาเอาเอามาปิ้งที่นี่บ่ป่า
ใส่อันนั้นเฮา
อันใด
มื้อนี้มาฉลองวันเกิด
นี่กูต้องเปะตลาดนั่นบ่นี่เจ้า
พอดีมื้อนี้พาพาเมียพาครอบครัวมาเลี้ยงฉลองวันเกิดนะวันคล้ายวันเกิดก็เลยมาฉลองวันเกิดอยู่บ้านนาดีอีกอย่างมาอัปเดตเรื่องราวอ่าการ
นึกออกมันเขา <laughs> ทายเอาเบิดนะ
ถ่ายเอาหมด <laughs>
อันนี้ก็ล้างเอาขี้ฝุ่นมันออกล้าง
เออเขาบ่ได้ใช้ถ้วย
<laughs> โอ้เลยได้แจ้งเอ่อแจ้ง เอฟซีแบบ
อยู่เฮือนเราก็แบบนี้แหละเราบ่ได้ใช้
อัน
ฟ้าแลบเลยเนาะ
บัดที่สิใช้อีกวันหนึ่งแล้วได้ล้าง
โทษตัวอันคนไทยอันตัวปล่อยนะฮันมาเนาะ
ปล่อยคือมันนั่นนะ
อืม
ผู้ใด
อ่า
อ๋อผู้เฮาอ่ะอยู่ทงหน้าพุ่นเด
หมดเกี่ยวหน้ามันเอาเกี่ยว
้
โอ้ผู้ไทย
เกี่ยว
นี่แหละเพราะว่าปีนี้ปี
ดำ
อืม
ทรง
เพิ่นบ่ได้มา
ปีงามก็เลยต้องขึ้นเอาโชคเอาชัยเอาเฮง
โอ้มื้อน่ะไปหลายคนม่วนได
เออมาแสดงความล่วงหน้าแล้วมื้อนั้นนี่
อืม
เดี๋ยวสิมาอีกสิเฮ็ดใหญ่เฮ็ดน้อยส่ำใด
ยินแต่เสียงไอ้เตียง
เดี๋ยวมาร่วมกัน
อยู่แต่กองตะล่างบ่ได้เสียงขึ้นมาเทิง
ปลาเอาบ่หรือว่าเฮ็ดจั่งใดบ่เตียงก็สิพาครอบครัวมา
ถ้วยนี้แม่นเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะ เรามาล้างเอาแต่ฝุ่นออก
เอาเอาเดี๋ยว
อัน
ซื่อๆ
ลงลงตอนนี้ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเพื่อนก่อนเราเตรียมอย่างแน่แล้ว
บ่ได้ปลูกมันบ่อยู่เฮือนใช่นะ
ฮะ
ปลูกทั้งมวลบ่ปลูกมันนะ
เดี๋ยวขึ้นไป
บ่ได้ปลูกเนาะ
มันนะ บ่บ่บ่ได้ปลูก บ่มีสวน
อืมหน้ายังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
นาก็บ่ได้เฮ็ด
อืมมี
มันต้นก็บ่ได้ปลูก
ซื้อกินเอาเนาะ
เออ ซื้อกิน
คลิปนี้สบายดีไหมเด้อ
บ่มีน้ำตาล
เอาแซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเรียบร้อยเลย
แซ่บหลายแซ่บหลายต้องใส่แป้งนัวหลายๆ
ตาล
อัน
ไหนก็หาบ่เห็นเด็ก
นี่นี่เต็กเสียบลายนี่
<laughs> ว้าเบิ้งเดี๋ยวไปจับยังมาใหม่ <laughs> มา
<laughs> อ้าว
อืม
อ่ะอ่ะ
อันนี้แซ่บหลาย
เสียบลายเสียบลายนี่
ใส่เอามาปลาลูกกินหมดเด้อ
นี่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 เสียบลาย
แซ่บหลายใส่เอามาเบิ่งดู
นี่
มัก
เริ่มเริ่มเริ่มเด้ออืม
อืมเออแล้วนั้นแหละแซ่บนะหวาน
ข้อยก็บ่ฮู้ง่าย
แบบเอาแบบนัวๆแซ่บๆนัวๆ
แซ่บแต่เฮาเองบ่เห็นแล้ว
เห็นแล้วใช่แล้วเค็มนิดหน่อย
เค็มนิดหน่อย
เพื่อเพื่อเอามังหุ่งใส่เด้
อืม
ต้อมคิดฮอดบรรยากาศตอนที่ว่า
นะ
ที่ต้อมจะมาแต่คือมันมันบอกเออ
อืม
ตามมาฮู้เนาะมัดเอาแท้เอาว่า
เท่าน่าคิดฮอดแท้บ่
อ้าว
เบิ่งดูไปจอบ
มักเล่นจนแล่นออกจากคอก
เดี๋ยวไปจอบเบิ่งเพิ่นคิดฮอดกันกันเด้อเบิ่งที่ใด
บ่เห็น
จอบเบิ่งเขา
จะนั่งละเบอ
เขาไปหวานโอ้พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นหวานอยู่พู้นพุ่นน่ะคิดฮอดตอนไหนก็จ้อย
ตอนกินตำมะฮุ่ง
กินตำบักหุ่งเท่าใดคิดฮอดแล้วมันบ่
โดยบ่เคยกินอาหารน้ำมูเลยเนาะ
<laughs>
ใครในเราบอกว่าว่าตอนกินแจ่วปลาแดก
ตอนกินเจียวปลาแดกน้ำกันว่าซั่น <laughs> คิดฮอดตอนนั้นมาแต่ก้นมันเพิ่นเนาะ แล้วกินแล้วผัวตำบักหุ่งให้กิน
เหนื่อยส่ำใดก็ได้กินตำบักหุ่งเนาะ
เอ้าผัวมัก
<laughs>
เราก็กลับเมื่อพูนเราก็บ่ได้กินหั้นนะเนาะ
เมื่อพุ่นเราก็บ่ได้กินเรากินแต่แนวอื่น
กินเขาก็ไปสอน
สีสัน เป็นตาแซ่บแฮง
เปิดร้านได้เลยแม่นบ่
แม่นปกติก็ทั้งเปิดทั้งปิด
อืม
สองเทื่อแล้วเปิดร้าน <laughs> บัดนี้ก็มีแต่ท่าปิ้งปลาสุกเนาะพี่น้องเนาะปิ้งปลาสุกแล้วเราจึงได้เอามาซาวสิสุกแล้ว
อืม
ข้าวแล้ว
อ้าวเฮ็ดหยังอันนี้
ว่างเวียก
<laughs>
เฮ็ดหยังอันนี้
เขียนดอกเพิง
อืม
เออแล้วก็อบให้มันแห้งแล้วก็มาทอดออกก็ไปขายให้เขาเจ้าคือเก่า
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละเอานำเขาเจ้ามา
หาก็เห็นเนาะ
หาก็เคยเห็น
ดีเนาะ
อืม
เคียนเขาไปเฮ็ดเป็น
ช่างอันน่ะอาบน้ำแล้วตื่นน้ำ
เคียนเพิ่งนี่
ฮะ
<laughs>
ที่เขาไปเฮ็ดเป็นเพิ่งเป็นหยังนี่วะ
เขาน่าจะตามคิดว่านี่เขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดดอกไม้เพราะมันเป็น
ยา
ผักหญ้า
นี่นะ
ต้นพืชเป็นดอกเพิงคนไทยเขาเอิ้นดอกกล้วยไม้หั้นเด้แต่ถ้าว่าค้นลาวจะเอิ้นว่าดอกเพิงเขาเจ้าก็เอามาส่งให้
โอ อืม
เราก็เขียนแบบเขาเจ้าเอามาส่งให้เขาเจ้าก็คิดไล่เป็นกิโลกิโลหนึ่งห้าพัน
ซื้อกิโลหนึ่งห้าพัน
ห้าบ่สิบห้าบ่สิบห้าพันเออ
กิโลหนึ่งสิบห้าพัน
นั่นแหละแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปขายให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็ลบหนี้ลบหยังออกแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็เป็นของเราถ้าบ่เหลือติดลบก็บ่ได้จักกีบเลย
แล้ว อืมจังหยัง
บางคนได้แสนหนึ่งก็มีนะบางคนก็ได้สองแสนก็มีแบบมันพอดีเอาไปมาจักสิว่าอันใดเออ
เออ YouTube <laughs> เนาะมันลุกเด้
แม่น แต่จะขึ้นไป
เดี๋ยวเบิ่งปิ้งปลาของเฮา อันนี้เตาปิ้ง เตาอบปิ้งปลา <laughs> เป็นเฮือนเลยเนาะ <laughs> ใกล้สิสุกแล้วปิ้งปลากะ อืมน้ำลายแตกเลย ใช่ไหม
ซีมโลด
ต้ม ต้มเค็ม
ตักตักมาเบิ่งดู ตักมาเบิ่งดูหน่อยหนึ่ง เป็นมือกลองให้น้องสาว
ต้มเค็มเผ็ด
ให้อีกก็ได้
เผ็ดเนาะ
ให้มาหุ้งอีกละ
อืม
โอ้มักเผ็ดบ้านน่ะดีเผ็ดแห้ง ย้านแต่บ่เผ็ดยุบใส่ยุบใส่
ใส่สิปลายหน่วย เผ็ดแห้ง ไอ้เนาะเผื่อข้าวปุ้นแน่เนาะ
แม่น
สุกแล้ว
โอเค
สุกหลายมันสิติดหนัง
กินสุกๆดิบๆบ่กินให้มันสุกได้ป่ะ
สุกนะ
มันบ่สุกก็เอาอีก
ได้แล้ว ไป ไปขึ้นกินข้าวน้ำเดียว
โดยโดย
ไปไป ตอนนี้ปิ้งปลาเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ
กินข้าวแล้ว
มานี่
<laughs> น้ำบาทนี้ ได้กินแท้บัดนี้ตำเบิดบ่
ต้องนึ่ง
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ปักหลายๆ อืม
ผู้หมอหน่อไม้
ปึ้ง
ฮะ
ผู้ขาย
ปึ้งได้ไว้นะมันเมีย
มันเป็นของบริษัทบ่
บ่น่ะของบุคคลโดยนี่ล่ะ
เออ
เจ้าของก็
ดังโอ้ก็เลย
อยู่เนาะเมียกับพี่น้องผัวกับพี่น้อง
นี่มันพิเบะ
แล้วเมียก็อยู่นำเดียวนะปัจจุบันนี้ ผัวเราไปเฮ็ดเวียกเออบ่ไปเฮ็ดไปคิดนะครับเฮ็ดเวียกแล้วว่าแล้วก็ได้
ยายเพื่อจะเข้าไปเบิ่ง
เหมือน
แซ่บๆเลย
นั่นมันก็แดดเลยให้มันออก
ไปเถอะฉัน
เออบางหันนี่เห็นบ่
สุกแน่ปิ้งปลาเฮา
มันเด็ดเลยมันเด็ดเลย
กินข้าวอยู่เฮือนน้องจอย
ย้ายเราไปเจอนะ
โอ้ แล้วเกิดว่าจะไปกินอยู่ข้างหลังสวนผัก
เออ
ย่อไปบอก
เอาไปกินพุ่นนะ อยู่ซาดกิน
ไปเลยเจอเลย
ต้อมเลย กิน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 พี่กิน เนี่ย
เอาบรรยากาศเนาะ
ไปเอาบรรยากาศกินอยู่สวนผักเพิ่น
อืมโอ้ย
กินทางหลังสวนผักสวนผักเงิน
อยู่ไส
เบียร์ไปละไปเลยจะตุ
ใหม่
อยู่นอกพู
ปะ
มันเลยคักแท้
ติดทงมาต่อว่ารอปะปะปะ
บ่แดดบ่
มันสิไปแดดยามนี่บ่แดดเนาะ
มัน
บ่ได้เด้ออยู่พุ่นไหนบ่ได้บ่ได้
เด็ดเนาะ
บ่แดด
เอาซาดนี่ไปเลย
อืมเอาซาด
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มันใส่บรรยากาศกินเอาบรรยากาศนะถ่ายรูป
เออ อืมเอา
ทำงานเสร็จแล้วก็ย้ายของ
เออ อืม
เกี่ยมพร้อม
ไป เขาต้องไปเอาบรรยากาศนะพี่น้องเลย
อืม
แบบบรรยากาศ
อืมแล้วเหรอ
ไปย้ายครัวย้ายครัว <laughs>
บ่แม่นว่าบ่แม่น
นั่นบริเบงให้แม่ปุ้งเนาะอยากกินสีมือเจ้า
ฮะ
เออแบ่งให้เราแม่เราบ่ไป
เอามาเอามาแบ่งมาแบ่งให้
เออ
นำบ่ซะ
บริไป
เออเอาตักแบ่งออกตำบักหลาย
เออแม่ปุ้งบ่ได้ไป
อยากกินสีมือเจ้าก็จะ
เออ
แม่นไป
แม่ปุ้ง
น้องมิน
โอ้โทรบอกในนั้นบอกโอ้
แซ่บแล้ว
แซ่บ
ๆเอาข้าวปุ้นแน่ค่ะแบ่งข้าวปุ้นให้เราแน่
ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เออเอาข้าวปุ้นนำ
อืม
แบบตำมันจากสี
อืม
เออ
เข้มๆหน่อยหนึ่งหั้นนะ
เข้มข้นบ่แม่นเข้ม
เข้มข้น
<laughs> เข้มว่ะ
อืม
ไปแล้วเราก็ไปเด็ดผักสลัดเด็ดผัก
เออ
ไอ้ช่างอยู่สวนกินเลย
นะ
เออ
อืมไปไป
โทษด้านนั้นนะ
เออไปแล้ว
หมดจุดเจียนละ
อืม
ไปบัดนี้
มัน
เอา
คันมันแซ่บแล้วสิมาสอนให้น้องจ้อยเปิ้นฮาน
เออเอา
นี่มันสิฮ้อนแล้วสิได้ขายน้ำปั่นแหละเอา
เออ
สอนสอน
ลงก่อนก็ได้สาวจ่อย
โอ้ถ่ายไปเลยไหม
น้ำปั้นอีก
ถ่ายไปเลยนี่
เออ โอ้ นั่นนั่นไหม
<laughs>
โอ้อืม
ไป ไปได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เออ
เออบ่แต่คำเตะสะดุดแล้วแม่นบ่ได้กินจ้อย
เออสาธุ
จบ <laughs> จบงานนี่เนาะ
เออจบงานเนี่ย จะเตะสะดุดแล้วนะเดี๋ยวเละละ
ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดมาบักไกลๆมา เฮ็ดคว่ำซ้ำบ่ได้ได้
งั้น
<laughs>
อันนั้นเด็กก็โก้เจ้ากี่ดา
โอเคพี่น้องเราเตรียมไปกินแบบเอาบรรยากาศอยู่สวนหลังบ้าน
บ่ได้เอาปลานี่ใส่อีกเนาะ
สาวจ้อยโอ้
มันจังครบ <laughs> ไป
พอแล้วไปไปละ
เข้มข้นเฮ็ด
ตำตำอยู่เฮือน แล้วแล้วย่อไป
กินข้าวสวนวะ
แล้วย่อไปกินที่สวนอยู่เฮือนไหมมันจะติดมือไปไปกินส้ม ไปใจ ไปไปไปมากินส้มหนูไอ้ไป
ไปไปกินตำบักหุ่ง
มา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 
<laughs>
ไม่
กินนะ <laughs> อย่าเว้าบ่ยากนะ
เจ็บคอกินเบียร์ไปนั่นเมาเลยบ่
นะ <laughs>
เบียร์
เออกินเบียร์ไม่ได้ขวดหนึ่งเดียวบ่ได้เอามา
โอ้ไม่จะซื้อเบียร์มากินป้าจะสองขวดละ
ซื้อนะเขากินเขากินน้ำ
เอิ้นน่ะ
เออนะเมื่อกี้นี้ยังเจ็บคออยู่
พ่ออยู่ตรงใจก็ได้
อย่างว่าเจ็บคอมันหายไวนะกินเบียร์แล้วมันยาไว้
นี่ได้ข้าวผ่อนได้นี่ นี่เนี่ยหนึ่งเช้า